เดี๋ยวบ้านกูให้หมอโตโต้เบิ่งเอง ลูกพี่หมอโตโต้ ตรวจของสพเลยนะ ว่าแล้วซักว่าว่าฉีดยาตายเลยนะ ว่าแล้วแป๊บเดียวครับครับอย่าไปทรมานอย่าไปแย่ที่ผมบอกสกลนคร ห้ามแย่เด็ดขาดผู้เฒ่า นี่เตียงของตาพ่อเนี่ยบักซักซี่ไปแล้วซี่บอกกูมันแล้ว พี่ตอนเคลื่อนย้าย ตอนเคลื่อนย้ายหมอโตโต้ แค่นั้นเราบอกเออ เดี๋ยวเราเปลี่ยนลายเส้นใหม่ เออ บ่ได้สิเอามาใส่เราจะกระปุกสี่กระปุก สี่กระปุกกันว่าเออนั่นแหละมึง เดี๋ยวก่อนมึงกูตรวจสอบเองแล้วว่า แล้วหมอโตโต้ตรวจสอบเองมึง ว่าเราผลิตหนังสือได้นะ แค่นั้นน่ะ พูดนะ เออ เดี๋ยวอะไรเบิ่งของพ่อใหญ่สมัยความนะ บ่มีบ่มีว่าซั่นเพราะอันเบิ่งไว้จุฬารัตน์เบิ่งไว้อยู่ อีหน่อยดำหน่อยดำมึงเบิ่งดูหน่อยดำ ปาด ของพ่อกูจะกระปุก จะกระปุกมาตรงๆพ่อผม บอกว่าบอกว่า อย่างละสามบ่ อย่างละสามว่าซั่นอย่างละสี่อย่างละสี่ค่อยตาย อย่างละสี่ อย่างละสี่ค่อยตายบ่ อย่างละสี่บ่ว่าซั่นว่า ผมแพทย์ว่าอย่างละกระปุกตาย อย่างละกระปุกตาย เห็นหน้าสักจังซี่ พ่อเจ้าเป็นไงนี่ แล้วไหวปะ บ่ปาก บ่ไหวเห็นบ่นี่ บ่ไหวว่าซั่น ที่แรกสิถอดออกนะ สิถอดออกแล้วก็สิเว้าว่าไปหยังคือบ่ คือยังไปเส้นไปแย่ของเรานะ คือไปแย่ของเรานะเออ สร้างบอกว่าจะไปแย่แล้วนะบ่นี่ เออ มึงค่อยเบิ่งให้มึงนะ ว่าแล้วไม่ล่มแล้วครับที่เมียนเมาสู่